คลองบางพรม ชาวบางพรมมีชีวิตที่ต้องพึ่งพาอาศัยสายน้ำและลำคลอง ทั้งการคมนาคมด้วยเรือ ใช้น้ำจากลำคลองหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์นานาชนิด ซึ่งความสะอาดของสายน้ำและสภาพแวดล้อม จึงเป็นปัจจัยหลักของความเป็นชาวสวนของคนในละแวกนี้ ที่สั่งสมภูมิปัญญามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ยังมีมุมสีเขียวสบายตาให้ได้เห็นในบรรยากาศชนบท ความเขียวขจีของต้นไม้และแปลงผัก เหมือนไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ ใครจะรู้ว่าแค่พ้นจากถนนใหญ่มาเพียงไม่ถึงร้อยเมตร เราก็จะได้พบกับบรรยากาศนั้น ในย่านคลองบางพรมแห่งนี้ สวนผักนานาชนิด ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ จึงมีผู้คนตั้งถิ่นฐาน ทำสวน ทำนา ปลูกผัก จนกลายเป็นแหล่งอาหารหล่อเลี้ยงชาวกรุง
โครงการนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทางเขตทวีวัฒนาและก็ทางชุมชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เขตทวีวัฒนาเนี่ยก็มีคูคลองมากมายนะครับโดยเฉพาะคลองบางพรมเนี่ย คลองบางพรมเนี่ยก็สภาพน้ำก็ ก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่โครงการนี้เข้ามาดำเนินการเนี่ยเราก็จะมีทำให้น้ำในคลองเนี่ยดีขึ้นประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการดำเนินการในการลดปริมาณขยะมูลฝอยนะครับ นำมูลฝอยกลับมาใช้ประโยชน์นะครับและโดยเฉพาะ พื้นที่เขตทวีในย่านบางพรมเนี่ย มีประชาชนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเยอะมากครับเพราะนั้นเนี่ยผลพวงที่ได้จากโครงการนี้เนี่ยก็สามารถจะมาขยายผลในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรได้ครับ
วันเวลาทำให้สายน้ำเปลี่ยนสภาพ ความเจริญทำให้สายน้ำจวนเจียนจะเสียหาย น้ำเน่าและสิ่งปฏิกูลปรากฏให้เห็นเป็นจุดๆตลอดลำคลองทั้งสองฝั่ง จุดทิ้งขยะเต็มไปด้วยขยะที่ไม่มีการคัดแยก ซึ่งส่งกลิ่น และอาจสายเกินไปหากไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ที่จะกลับมาช่วยกันดูแลและบูรณะเพื่อต่อชะตาชีวิตให้กับสายน้ำแห่งคลองบางพรม
เวลานั่นน้ำเสียผักก็รดไม่โต ก็ทำให้ผักเสียอีก
น้ำเนี่ยจะจะสะอาดมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นน้ำธรรมชาติไหลมามามาจากมหาสวัสดิ์เนี่ย แต่ตอนนี้มันมันไม่ใช่แล้ว
น้ำเน่าเสีย แล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากค่ะ แล้วก็ ขยะก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง
คือปัญหาของพื้นที่โดยรวมของชุมชนบางพรมนี่ก็จะส่วนใหญ่จะทำการเกษตร ความเดือดร้อนของชุมชนก็คือเป็นพวกครูคลอง เมื่อเวลาน้ำ เมื่อมาถึงเวลาหน้าแล้งน้ำน้อย ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย น้ำเสียนี่ก็มาจากหลายแห่ง ส่วนมากจะมาจาก หมู่บ้านบ้าง โรงโรงงานบ้างที่สร้างปัญหาความเดือดร้อน
จากต้นทางที่ชุมชนบางพรมร่วมใจ เรื่อยไปทางตะวันตก แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่แยกคลองขุด ไปจนสุดตรงถนนบรมราชชนนี ภายใต้แนวความคิด ชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร ในฐานะหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการคัดแยกขยะชุมชน จึงได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ การสาธิตการคัดแยกขยะในครัวเรือน การสาธิตน้ำหมักจุลินทรีย์ กิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการคัดแยกและจัดการขยะ อันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนสภาพย่านคลองอย่างเป็นระบบ เราเชื่อว่า หากเรามีการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ชุมชน ให้เห็นความสำคัญในการจัดการขยะอย่างถูกต้อง ชาวชุมชนจะกลายเป็นกำลังสำคัญในการป้องกัน ดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในวันข้างหน้า เพื่อให้คลองบางพรมแห่งนี้ เป็นคลองที่ไร้มลพิษ สะอาด สวยงาม น่าอยู่ตลอดไป สมกับการเป็นแหล่งเพื่อผลิตอาหารในการหล่อเลี้ยงชาวเมืองหลวง ผลจากการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย ทำให้วันนี้ คลองบางพรม เริ่มเห็นอนาคตและความสดใสของสายน้ำกลับคืนมา การเรียนรู้ในการคัดแยกขยะจากแหล่งกำเนิด การจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง และถูกต้องตามหลักวิชาการ ทำให้ย่านคลองแห่งนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเห็นได้ชัด คลองแห่งชาวเกษตร สายน้ำที่ยังมอบชีวิตให้แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร การดูแลสายน้ำแห่งนี้เป็นหน้าที่ของชาวชุมชนทุกคนที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน ต่อชีวิตและพลิกฟื้นสายน้ำแห่งนี้ เพื่อให้เป็นที่พึ่งของเกษตรกร ในการเป็นแหล่งน้ำเพื่อผลิตอาหารให้กับชาวกรุงเทพมหานครต่อไป
ถ้าชุมชนยังมีอะไรให้ช่วยช่วยเต็มที่ค่ะ ให้ใสให้สะอาดให้ให้โล่งเป็นแบบเนี้ย ไม่ให้เน่าไม่ให้อะไรแบบเนี้ย น้ำท่าให้ให้ให้ใสแบบเนี้ย
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร